มันเป็นจังไหนลูก อาการเบาสู่ฟังดู
หนักค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ดีใจค่ะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาก็ขอขอบคุณของฝากของต้อนจากของต้น
จ้า ได้เบิดละลูก
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่ พี่ชื่ออะไรนะคะ
เออ
โอ้ยเมียเดี๋ยวเนาะ
แบบนี้ก็ได้จีเพ่
ยังแล้ว พี่ชื่ออะไร
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่โมเมด้วยนะคะ
จากบ้านแพรวธิดาเออ
แล้วก็ขอบคุณบ้านพี่แพรวสุขุสุคนเลยนะคะ
บ้านเจ้าของขอบคุณนู่นนี่บ้านใดนี่
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักวัดน้อยอาอายนะคะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณมาลัยจาก
บ้านอาอายตากลม
บ้านอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนค่ะและ
เออเหมือนปะเนาะจากแม่นี
ก็ จากแม่นีค่ะ แล้วก็
เออ
หลายพ่วง
แม่สนม
แม่สนมค่ะ
แม่เลด
แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่ฮักสารคาม
สายสะพายจากแม่ฮักสารคามจ้า
แล้วก็
มาคือนางงามแท้
ยังไม่หมดนะคะ
ไปอีกล่ะ
ถึงแล้วหมดแล้ว
เออถึงแล้วโอเคเลย
แล้วก็ขอบคุณย่าพลอย
จ้า
ขอบคุณแม่บุภา ขอบคุณ
เออมือสอบกับพ่อแล้วหรอกกูว่า
เดี๋ยว
ขอบคุณแม่วี
ขอบคุณแม่วิค่ะ ขอบคุณมาลัย